สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้เป๊กกับแม่มณีกะ
มา
มากินข้าว
มา
กันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็กล้องเขา จ้า กันนี่ก็มีปิ้งไก่ก็มีอันไข่ต้ม ปลาทูเค็มเนาะพี่น้องกับแจ่วกับซุปหมักมีกับซุป กับหมก หน่อไม้เนาะพี่น้องมามามากินน้ำกันกินเลยน้องเป็ก มามามากินน้ำกันพี่น้อง เสียกินเลยนี่ปิ้งไก่ นี่ นี่ มามาพี่น้องมา แซ่บ เออน้องเป็ดเนาะ น้ำจิ้มก็มีเด้อพี่น้องเนี่ย น้ำจิ้มไก่ ไม่ได้เอาถ้วยมาอย่างลืม แซ่บน้ำกันเด้อพี่น้อง วันนี้หิวข้าว <laughs> ไก่ แซ่บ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  แจ่วคำใหญ่ๆเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กินข้าวกับแม่มณีเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาทูเค็ม กับแจ่ว เข้ากันนะพี่น้องกับต้มไข่ ทูเค็มกับแซ่บๆเด้อพี่น้องหมกหน่อไม้อีก หมกหน่อไม้ใส่หมู เอ้ยแม่มณีกินอย่างเดียวเนี่ย เอามาเลยพี่น้องมาแล้วแซ่บแซ่บ กินข้าวนำกัน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องที่เข้ามาหาแม่มณีเด้อ เดี๋ยวแม่มณีก็สิ ตามไปเยี่ยมเยียนทุกคนนั่นแหละจ้าแห่งซาแน่ก็ ไปจ้า อืม ไปกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง ไข่ต้มก็มี หนังมัน แซ่บเลยเนาะพี่น้อง ไข่ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวกับแม่มณีอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง แต่แม่มณีก็กินบ่หมดดอกจ้า ยังอยากมากิน แซ่บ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  จิ้มก็แซ่บนะพี่น้อง แม่มณีก็กินอิ่มได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ กินบ่หมดจักเทื่อดอก <laughs> แต่ก็เอามากินจ้า กับน้องเป็ดจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แม่มณีนำแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า